สวัสดีค่ะทุกคน Hi อยู่กับมดนะคะในช่อง Mod Napapat นะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวมดเนี่ยจะมาทำ how to ม้วนผมลอนนั่นเองนะคะ เราเนี่ยก็คือได้เห็นคอมเมนต์ในหลาย ๆ คลิปเลยแหละว่าแบบเนี่ยให้พี่มดเนี่ยทำ how to ม้วนผมหน่อยอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำให้ดูกันนะคะ ต้องบอกกันเลยนะคะว่าเราเป็นคนที่ทำผมไม่เก่งมาแต่ไหนแต่ไรใช้คำนี้ดีกว่านี่เรียกว่าอย่าเรียกว่าไม่เก่งเลยม้วนไม่เป็นดีกว่าจนกระทั่งมาหลังๆ เราก็เริ่มฝึกแล้วเรารู้สึกว่าถ้าใครที่แบบม้วนไม่ค่อยเก่งหรือม้วนไม่เป็นแล้วมาดูคลิปเราเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะทำตามกันได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนที่เราจะไปม้วนผมนะคะ เราจะลง oil ก่อนนะคะเพื่อที่จะเป็นการป้องกันความร้อนนะคะเราให้ผมเนี่ยมันอยู่ทรงด้วยนะคะ เราจะใช้ตัวนี้เลยนะคะ Miss Ong Sang Perfect Serum นะคะ เราใช้รุ่น Styling นั่นเองนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เราใช้ประมาณปั๊มครึ่งเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะ warm ก่อน warm เสร็จปุ๊บ เราจะใช้มือเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ เราใช้มืออย่างเงี้ยสางเข้าไปอย่างนี้เลยอย่างนี้ เอาแค่เฉพาะปลายผมพอนะ เอาแค่เฉพาะให้โดนตรงปลายผมพอ เพราะว่าถ้าลง oil ไปทั้ง หัวเนี่ยเดี๋ยวหัวมันจะรีบเกินไปนะคะ เราจะลงแค่แบบช่วงบริเวณปลายตรงนี้พอนะ หลังจากที่เราลง oil เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์การม้วนผมของเรากันบ้างนะคะ โดยอุปกรณ์การม้วนผมของเราเนี่ยเราจะใช้ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เลยเราใช้ของ create ion นะคะ ตัวนี้รุ่นนี้เลย เราใช้แกนเบอร์ 32 นะคะ จริงๆเนี่ยเราซื้อตัวนี้เนี่ยมาตั้งแต่ตอนผมเรายังไม่ยาวขนาดนี้เลย เรารู้สึกว่าแกน 32 แล้วผมความยาวผมประมาณเราเนี่ยเรารู้สึกว่ามันได้ลอนที่ค่อนข้างอยู่ทนแล้วอยู่ได้หลายวัน อันนี้ส่วนตัวเลยนะ เพราะว่าเราเป็นคนผมที่ค่อนข้างคลายเร็วมาก แล้วเรามาใช้ตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าม้วนง่ายลื่นแล้วที่สำคัญก็คือว่าอย่างที่บอกคือเราม้วนแล้วอะเราชอบลอนที่มันแบบเป็นลอนแน่น ๆ ก่อน แล้วเราสามารถอยู่ได้หลาย ๆ วันอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะใช้กิฟอันนี้ในการที่จะแบบแบ่งชั้นผมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะแบ่งชั้นผมก่อน เราจะแบ่งทั้งหมด 2 ชั้นนะคะ เอานิ้วโป้งเนี้ยนะคะ นิ้วโป้งฟึบไปตรงอยู่ประมาณแบบบนจมูกนี้ บนไม่ใช่บนจมูกสิอะไรจมูกวะ หู ตรงนี้นะคะ เราจะปื๊ดประมาณนี้แล้วก็ครึ่งหนึ่งประมาณนะ โดยประมาณครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ผมชั้นล่างตรงนี้เนาะ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งแบบนี้ซ้ายขวาเท่าๆกันนะแล้วเวลาเราม้วนนะคะ เราจะม้วนทีละข้างนะคะ เดี๋ยวเราขอไปเปิดเครื่องที่ม้วนผมก่อนนี่นะคะ พอเราเปิดมาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเพิ่มอุณหภูมิไปอยู่ที่ 200 นะคะ เดี๋ยวทุกคนจะงงว่าเอ๊ะ create ion เป็นสปอนเซอร์แล้วป่ะ ไม่นะ คลิปนี้ไม่ได้มีสปอนอะไรใดๆเลยนะ อันนี้คือดิฉันเสียตังค์ซื้อมาเองเลย แล้วก็แบบลองใช้แล้วรู้สึกมันใช้ดีจริง เราก็รู้สึกมาบอกต่อกันนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเรา มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะโดยการม้วนผมของเราเนี่ยเราจะทำการแบ่งเป็น3ช่อนะคะฟึบแล้วเราจะม้วนช่อที่อยู่ข้างในสุดก่อนนี่เราจะม้วนช่อนี้ที่อยู่ข้างในสุดก่อนนี้นะคะโดยวิธีการม้วนของเรานะคะเห็นตรงนี้ไหม เราเอาน้องตัวเนี้ยหัน ด้านนี้ออกข้างนอกอย่างนี้หันอย่างนี้ ออกอย่างนี้ ฟึบอย่างนี้หนีบพอหนีบเสร็จปุ๊บเราดึงออกมาแล้วเราหมุน พอหมุนเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆดึงเขาออกมาอีกประมาณนี้แล้วเราก็หมุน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 เข้าไปเราจะม้วนเข้ามาลึกหน่อยนะคะตรงช่วงโคนเนี่ยมันจะได้แบบพองตัวขึ้นด้วยนะคะเราจะทิ้งความร้อนอยู่นี้นะคะไว้ประมาณ5 ถึง 10 วิเราเอาแกนม้วนผมเนี่ยให้มันเป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะพอม้วนนี้เสร็จปุ๊บเราหมุนออกมาอย่างนี้นิดนึงนะคะแล้วก็ ฟึบปึ๊บ อย่างนี้ออกมา ฟึบอย่างนี้ แล้วก็หมุนฟึบปึ๊บออกมา แต่พอตรงช่วงสุดท้ายเนี่ยค่ะเราจะหมุนอย่างนี้ หมุนอย่างนี้แล้วเราก็ปล่อยเขาออกมาฟึบ เราไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาเราปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้อย่าเพิ่งไปสางอย่าเพิ่งไปทำอะไรใดๆทั้งสิ้นเราจะม้วนอย่างเงี้ยให้เสร็จทั้งหัวก่อนแล้วเราถึงจะมาสางทีเดียวนะคะอ่ะทีนี้ทำต่อไปนะคะเหมือนเดิมนะเอาอันเนี้ยหนีบออกมาอย่างนี้ฟึบลากเขาออกมา หมุนทบหนึ่งหมุนทบหนึ่งเสร็จปุ๊บ ดึงเขาออกดึงเขาออกแล้วเราก็ค่อยๆหมุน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 นี้ขึ้นมาก็หมุนออกมานิดนึง อ่ะเสร็จปุ๊บปุ๊บอ่ะ ชึบ ชึบ ฮึบอ่ะ แล้วก็ ม้วนฟึบออกมาอ่ะข้างนี้เสร็จแล้วนะคะอย่างที่บอกเราจะยังไม่ทำอะไรเขาเราจะปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปยุ่งอย่าเพิ่งไปหวีอย่าเพิ่งเอานิ้วไปสักคือปล่อยนางให้นางค่อนข้างเย็นตัวด้วยตัวของนางเองค่ะว่าตอนนี้คือผมมันยังร้อนอยู่ถูกไหมให้ผมมันแบบมันเซ็ตเป็นลอนให้แบบเต็มที่ก่อนนะคะแล้วเราก็ระหว่างนั้นมาทำอีกข้างนึงเหมือนเดิมค่ะเราแบ่งเป็น3ช่อโดยเราจะเริ่มจากช่อที่อยู่ข้างในสุด ปึ๊บ แล้วก็ม้วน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  ฟึบเสร็จแล้วก็ตวัดออกม้วนเข้าอย่างนี้นะคะ ฟึบมาอ่ะตอนนี้ชั้นล่างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำชั้นบนต่อนะคะเราจะมาปล่อยตรงส่วนนี้แล้วเราก็แบ่งผมตามแสกของเราเลยค่ะว่าเราแสกยังไงอะไรยังไงอ่ะพอปล่อยชั้นที่2มาแล้วนะคะทีนี้เนี่ยเราก็จะมาทำทีละฝั่งเหมือนเดิมเนาะ เราจะมีปลอยผมนี้ใช่ไหมปลอยผมเนี่ยเราจะดึงเขาออกมาเพราะปลอยผมเนี่ยจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะม้วนนะคะ เหมือนเดิมค่ะแบ่งเป็น3ช่อเหมือนเดิมเราจะทำช่อที่อยู่ข้างในสุดก่อนช่อนี้ แล้วก็หมุน จริงๆอ่ะเราก็อยากลองซื้อไอ้ที่นี่มาเลยนะอยากลองซื้อที่ม้วนผมที่มันเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้มีใครแนะนำไหมมีใครแนะนำแบบที่ม้วนผมยี่ห้ออันไหนไหมคะ เราจะได้ไปลองซื้อตาม ปอยตรงนี้ที่เป็นปอยเล็กของเราเรายังไม่ม้วนนะคะตรงปอยนี้เรายังไม่ม้วนนะเราจะเก็บไว้ม้วนที่หลังเลยนะคะทีนี้เนี่ยเรามาม้วนฝั่งนี้ก่อนเหมือนเดิมค่ะแยกผมปอยมาก่อนปอยฝั่งนี้เราจะหนากว่าเพราะว่าเราจะแบบแสกแบบกึ่งกึ่งข้างๆนิดนึงทีนี้เนี่ยฝั่งเนี้ยผมฝั่งเนี้ยพอเราแสกข้างฝั่งเนี้ยมันจะหนากว่าถูกปะเราก็จะทำอย่างนี้ก่อน เก็บหน้าก่อนแล้วเราก็จะมาม้วนช่อนี้ แล้วเราก็เอาสิ่งนี้ลงมา แล้วเราก็แบ่งเลย3ช่อเหมือนเดิมแต่ถ้าช่อใหญ่ช่อนี้รู้สึกว่าแบบผมมันไม่ได้แบบมันไม่ได้หนามากก็จะแบ่งเป็น2ช่อก็ได้นะคะแล้วแต่ ทีนี้เนี่ยพอเราม้วนตรงทั้งหัวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวถึงเวลาที่เราจะมาม้วนตรงปอยหน้านี้นะคะเหมือนเดิมเราก็จะใช้วิธีการที่เหมือนกับม้วนผมอย่างนี้เลยนะคะฟึบ แต่เราจะม้วน แบบนี้ เราก็ ปล่อย โอ้ยร้อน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 เราก็ฟึบหยิบปอยนี้ขึ้นมาทำเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือหลังจากที่ม้วนเสร็จแล้วนะคะพอม้วนเสร็จแล้วเนี่ยเราจะปล่อยให้เขาเนี่ยคลายร้อนกว่านี้นิดนึงก่อนนะคะก่อนที่จะมาสางผมนะคะ
A few minutes later.
หลังจากที่ม้วนเสร็จแล้วนะคะผมลอนเริ่มเย็นตัวแล้วนะทีนี้เนี่ยเราจะมาสางผมกันนะคะโดยวิธีการสางผมเราจะใช้นิ้วก่อนนะคะในการสางออกมาอย่างนี้สางนี้เลยใช้นิ้วอย่างนี้เลยเหมือนสางผมปกติเลยนะคะ สางเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะใช้หวีเป็นแปรงอย่างนี้นะคะ แล้วก็หวีเลยค่ะค่อยๆหวีสางเขา เราก็จับแสกที่เราเสร็จไว้นะคะเราก็จะมาดูกันแล้วว่ามันจะมีปอยไหนไหมที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะม้วนเพิ่มนะคะอย่างเช่นปอยตรงนี้เราจะมีปอยแบบเล็กๆตรงนี้หนึ่งแล้วก็อาจจะเก็บแบบเก็บงานนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ผมมันก็จะเป็นแบบลอนแบบเป็นลอนแน่นๆนิดนึง อยู่ได้หลายวันอยู่นะ เราอยู่ผมลอนเนี่ยเราอยู่ได้ประมาณแบบ2วันนะคะ แต่ประมาณ2วันนี่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่คลายนะ มันก็อาจจะมีคลายลงไปบ้างนะคะ แต่ว่าจังหวะการคลายของเขาเนี่ยมันจะคลายแล้วเหมือนแบบเป็นลอนที่ธรรมชาติกว่านี้นะคะ เอาละค่ะ และนี่นะคะก็คือ finish look นะคะ how to ม้วนผมของเรานั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเราเนี่ยค่อยๆเริ่มฝึกจากสไตล์การม้วนประมาณนี้ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนคล่องมือมากขึ้นนะคะ เราเชื่อว่าใครที่เป็นมือใหม่ก็สามารถที่จะม้วนตามได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะคะ ลองไปฝึกกันดูเนาะ แล้วถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะแบบเอ้ยอยากที่เห็นแบบเป็นลอนที่ดูธรรมชาติกว่านี้ แบบอยากได้ลอนที่เป็นแบบเกามากกว่านี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะ
ลองไปซื้อลอนที่เป็นแบบหัวใหญ่กว่านี้แล้วก็ลองมาม้วนเล่นกันดูเนาะว่าแบบ
มันจะเป็นยังไงนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะอย่าลืมนะคะกด subscribe ให้หน่อยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่อยากที่จะพลาดคลิปต่อไปนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยไปแล้วพึงพอใจกับผมแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมสวยแล้วบ๊ายบาย